โอ้งามไส้แล้วปอป็อกบาตอนนี้ครับโอ้โหเหมือนจะใช้ยาไม่แจ้งยูเวนตุสนะครับขั้นผิดร้ายแรงนะครับมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกสัญญาได้เลยนะครับโอ้มาตามข่าวนี้กันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากกาเซตาเดโลสปอร์ตครับบอกว่ายูเวนตุสมีเหตุผลมากพอที่จะยกเลิกสัญญากับปอป็อกบาได้เลยถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงครับหลังมีข่าวลือออกมาว่าปอป็อกบาใช้ยาโดยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของสโมสรให้รู้เรื่องนี้ ป็อกบาตอนนี้โดนสั่งแบนชั่วคราวครับเนื่องจากพบผลตรวจระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายผิดปกตินะครับจากนัดที่ยูเว่เอาชนะอูดิเนเซ่ 3-0 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมซึ่งเกมนี้ป็อกบามีชื่อเป็นตัวสำรองแม้ไม่ได้ลงสนามนะครับป็อกบาเนี่ยจะเข้าทดสอบให้ตัวอย่างเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งถ้าหากว่ามีการยืนยันผลเหมือนเดิมเขาจะถูกแบนระหว่างพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลซึ่งมีโอกาสที่จะถูกแบนได้สูงถึง 4 ปีเลยทีเดียวรายงานล่าสุดบอกว่าป็อกบาได้บอกกับสโมสรว่าเขาได้ทานวิตามินรวมนะครับขณะที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาช่วงซัมเมอร์ซึ่งเพื่อนที่ทำงานด้านการแพทย์แนะนำให้เขากินแต่ยาตัวนี้ครับไม่ได้รับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของยูเวนตุส กรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในอิตาลีนะเนื่องจากกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับส่วนผสมที่ต้องแสดงบนฉลากยามีความหละหลวมอย่างมากนะครับและวิตามินรวมที่ขายอยู่ในสหรัฐเองเคยเกิดการระบาดสารแนนโดรโลนครับแสดงผลเป็นบวกในการทดสอบในซีเรียรวมถึงยูเวนตุสช่วงต้นปี 2000 หลังผลทดสอบออกมาเป็นบวกอย่างต่อเนื่องทีมแพทย์และก็ผู้เล่นซีเรียทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับปัญหานี้ดังนั้นเนี่ยข่าวนี้เป็นความจริงนะครับป็อกบาสารภาพว่าได้ใช้ยาตัวนี้โดยไม่ได้เช็คกับทีมแพทย์ของสโมสรยูเวนตุสก็มีเหตุผลมากพอที่ยูเวนตุสเองจะลงโทษเขาและยกเลิกสัญญาเลยก็ได้นะครับโอ้โห และแม้จะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาใช้ยาเพิ่มประสิทธิภาพแต่โทษแบนจะยังมีผลประมาณ2ปีนะโอ้ปอป็อกบาปอป๊อกแบ็กโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ใช้ยาโดยไม่แจ้งทีมแพทย์ของสโมสรนะครับโอ้โหเป็นสารกระตุ้นซะอย่างนั้นเลยมีความผิดร้ายแรงนะครับยูเวนตุสสามารถยกเลิกสัญญากับเขาได้เลยถ้าหากว่าตรวจสอบและเป็นความจริงแบบ เต็มเป่าครับ ทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของปอป็อกบาเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เอาละสิครับชุลหุกซะแล้วจัดมาฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม